はい คนนิจิวะมินาซัง วาตชิวะ LEEDOBUK เดส สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง LEEDOBUK นะครับเนาะวันนี้เปิดมาเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยเนาะเพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร นี่คืองี้ คือวันนี้ผมตั้งใจจะทำสองตัวนี้ วันนี้เป็น special พิเศษอีกแล้วเหมือนกับของของไอ้บิวเนาะก็คือวันนี้จะมาทำตัวของอะไรที่มันเกี่ยวกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนี่เนาะตัวของชินมุชะกันดั้มเนาะแล้วก็ตัวของชิมุชะมาทูอืมเซงชิมุชะหรือว่าเซงโกกุวะอืมชินมุชะอ่าเนาะชินมุชะกันดั้มกับชินมุชะมาร์คทูวันนี้เราจะมาทำสองตัวนี้กันโอเคเรามาดู skill คร่าวๆก่อนดีกว่ามาถามว่าทำไมวันนี้ถึงมาทำสองตัวนี้เพราะว่าเพราะว่าในในเกมเนาะไอสองตัวเนี้ยถือว่าก็เข้ามานานแล้วนะเออถ้าจะพูดมันก็เข้ามานานเนาะทั้งสองตัวเลยแต่ก็แบบช่วงนี้ผมค่อนข้างอินกับอะไรที่มันเป็นพวกซามูไรอะไรนี้นิดหน่อยเนาะก็เลยแบบว่าเอ้ยไหนๆกูก็มีแล้วนี่ว่าเนาะสองตัวนี้ก็เลยเอาเข้ามาเล่นดีกว่าไหนๆกู้สันหมุนได้แล้วมีทั้งมีท่ามีอะไรแล้วก็มาทำดีกว่าเรื่องหุ่นสองตัวนี้ก็จะเป็นหุ่นสองดาวอยู่เนาะก็ไม่มีอะไรมากไปเข้าไปเล่นเลยค่อนข้างน่าสนใจนะมันมันเป็นอะไรที่แบบถือว่าเป็น open มากเลยสำหรับผมก็คือแบบกันดั้มแล้วก็พวกซามูไรอะไรอย่างเงี้ยดูสิ
戦いになるんです。
ถ้าเป็นของไทยก็คือจะเป็นไงถ้าไม่ถ้าไม่อยู่ที่บางระจันก็คือเป็นพวกรามเกียรติ์อะเนาะโอเคมาดูท่าฟันคร่าวๆก่อนท่าที่หนึ่งนี่นี่แทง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 อ่ะก็คือจะเป็นใช้ไอ้หอกนี่เนาะหอกหรือง่ามนี่แหละเนาะแต่ถ้าพุ่งเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่งพุ่งเข้าไปอืมอืมเนาะเหมือนเอ็กเซียเลยก็คือกระโจนกระโดดขึ้นไปแล้วก็ฟาดลงไปนั่นเองเนาะ dash เดี๋ยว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 เอ้ยอืมเอ้ยเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้ dash แต่ว่าถ้าไปซ้ายไปขวาล่ะอ่ะอ่าน่าจะเหมือนกันโอเคก็เปลี่ยนจากหอกอันนี้เป็นง้าวไอ้นี้แทนเนาะมาดู skill ก่อน skill ที่หนึ่งเนาะลูกแข่งลูกแข่งแล้วถ้าดันหลังล่ะถ้าดันหลังล่ะ
勝敗を決めるのはスピードです。
ปุ้ม
敵の増援に暴力しない。
อ่าเป็นการกระแทกคลื่นเนาะแล้วมาทีนี้มาดู combo ต่อ อ่ะฮะ ค่อนข้างดูดี มา ท่าต่อไป มา เรามาดู skill ที่สองดีกว่า skill ที่สอง อืม เป็นการฟันใช่ไหม เป็นการฟัน ฟันแบบเข้าไปฟัน อืม ใช่เปล่าวะ มันฟันหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะมัน เอ้ย มัน มันมีดาบอยู่ข้างๆนี่หว่า น่าจะฟันใช่ไหม ขอ ขอดูไกลๆแบบ ไม่แน่ใจมีอ่า เป็นการฟันจริงด้วย แล้วถ้าด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นการปล่อยคลื่น นี่เห็นป่ะว่าไอ้คลื่นตรงนี้มันเป็นเหมือนคลื่นแม่เหล็กอะ่ะ เออ มันไม่ใช่ว่าแบบคลื่น คลื่นของไอ้โจโฉของผมอะที่มันแบบผ่านตัวไปเลย แต่นี่มันจะเป็นแบบระเบิดพลังและสตันอะหนึ่ง สอง สาม ถือว่าเป็นอะไรที่เก๋เกิน มา ดูท่าไม่ตาย
収めるつもりはないのですわね。
อ่า ถ้าไม่ตายก็คือกูไม่รับ buff ไม่รับ buff ทุกอย่างแค่นั้นเอง แต่ถามว่าตีแล้วล้มไหมก็ล้ม แต่แค่ไม่รับ buff เว้ย พวกระเบิดอะไรพวกนี้ ก็คงไม่รับ นั่นแหละ มันอารมณ์อารมณ์มันเหมือนกับไอชา หุ่นของไอชา
つもりはないのです。
ตัวของแซกอะที่มันกลายเป็นดาวหางสีแดง แต่อันนี้ก็คือแบบซามูไรสีแดง นี่แน่นะ โอเค ทีนี้เราไปดูตัวของชิมุชา Mark ทู กัน ตัวนี้ก็เข้ามาทีหลังนะ เออ แต่เข้ามาทีหลังแต่แบบ ไอ้ยะมากอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็งอยู่ไหนเนี่ย เออ มา Come on เฮ้ยมินาซัง ตัวของสองตัวเนี่ย ผมผมบอกเลยเลยว่ามันสวยมาก ผมชอบชอบตรงที่มันแบบ มันดูมันดูไม่เหมือนโครงเดิมอ่ะ อันเนี้ยคือจริงๆอ่ะ ตอนแรกที่มา ผมก็ดูไม่ออกเว้ย ผมนึกว่าเป็นวิงด้วยซ้ำมา มาดูท่าฟันดีกว่า อันนี้ฟันปกติยอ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 สองดาบ ถ้าสามดาบก็โซลน มา ไปทางขวา ไปทางขวา ไปทางขวาจะเป็นไง เนี่ยมอมออืมอืมอืมค่อนข้างดูดี ไหนเขาดู dash ดิ dash โจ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 มันทำไมมันเหมือนกันเลยวะ คิดไปเองหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกเหมือนผมคิดไปเองว่ามันเหมือนกันไอเชี่ยมันเหมือนกันหมดเลยนี่วาหรือเราหลอนวะ วืดบับบับบับอ๋อ มันไม่เหมือนกันตรงการแกว่งดาบ โอเค ช่างมันแล้วกัน เรามาดู skill ที่หนึ่งดีกว่า อืม อ่า เป็นการพุ่งเข้าไปชนแล้วก็ลดเกราะของมัน อ่า skill ที่สองอ่ะ
剣を収めるつもりはないのですわ。
เหมือนกันเหรอ ไม่ดี ไม่ใช่ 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 อ่ะ ถ้าด้านหลังนี้ไม่ใช่ก็แสดงว่าต้องไปข้างๆใช่ไหม อ่า ถูกต้อง ถ้าไปข้างๆก็คือไปเป็นลูกข่าง อีกแล้ว ลูกข่างอีกแล้ว มา มา มาดูท่าที่สองกัน ท่าที่สองของไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกัน น่าจะเหมือนกันนี่ ถามว่ามันเหมือนกันตรงไหน เดี๋ยวให้ดู ที่มันเหมือนกันน่ะ ก็คือด้านหลัง อ่ะ ถ้าของกันดั้มไอชินมุชะกันดั้มใช่ไหมมันจะเป็นเหมือนแม่เหล็กก็คือมันเป็นขั้วตรงข้ามกันอะแล้วมันดูดเข้ามาเว้ย แต่ว่าของชินมุชะไอ Mark Two อะก็คือจะเป็นขั้วเดียวกันเนาะแล้วมันก็เลยดันออกมา เออ ไม่เชื่อไม่เชื่อ เดี๋ยวผมติดภาพประกอบให้พวกคุณจะได้เข้าใจทฤษฎี อ่า นี่ท่าที่สองเดี๋ยวนะท่าที่หนึ่งเราลองไปยัง combo ที่หนึ่งมา
剣を収めるつもりはないのです。
อืมอืมเชี่ยโคตรเท่ เท่มาก
どうやら
เท่ยังวะ
剣を
บับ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 แทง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  Silver Chariot
勝敗を決めるのはスピードです。
มามาดูในส่วนท่าไม่ตายกันเนาะ
敵の増援に包囲される前に。
อืม นี่แน่กากบาท ค่อนข้างดูดีเลยนะ ไม่ใช่ค่อนข้างดูดีเลยแหละ เออ มาทีนี้มาจัดทีมดูอ่ะ
あれが。
まあ、見事な戦いぶりでしたわね。
โอเคฮะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับผมด้วยเนาะ เห็นมุมบนหรือมุมสักมุมนึงแหละ ทางด้านซ้ายไหมฮะ ที่เป็น อาร์ โค้ด สามารถช่วยกันบริจาคเงินให้ผมเล็กๆน้อยๆก็ได้เนาะ เผื่อเป็นค่าค่าทิปค่าอะไรเนาะ ถ้าคุณถูกใจนะนะ แล้วก็สำหรับครั้งหน้าเนาะ เราไม่รู้เราจะทำหุ่นอะไร ถ้าใครสนใจอยากให้ผมทำตัวอะไรก็สามารถเม้นได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่จ้า ไซโยนาระ บ๊ายบาย มาตาเน